สวัสดีค่ะ และนักแสดงชายยอดนิยม Popular Vote ได้แก่
คุณพีท วสุธรค่ะ
นักแสดงชายยอดนิยมครับพีท วสุธร เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
โอ้ ครับผม ตื่นเต้นครับ ใจเต้นแรงมากเลยครับ ก็ อันดับแรกนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทาง ทางพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับที่ ที่คอยสนับสนุนนะครับ แล้วก็เรียกว่าพยายามมาอย่างเต็มที่นะครับ เสียหยาดเหงื่อกันมาเยอะมากเลยนะครับสำหรับการโหวตในครั้งนี้ก็ ผมดีใจมากๆครับ เพราะว่า สำหรับผมแล้วก็ในอาชีพนักแสดงผมถือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ครับ ก็ขอสัญญาว่ารางวัลนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ผมพัฒนาตัวเองต่อไปครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง พี่พี่แฟนคลับทางพี่เมย์และทางค่ายมีไมวายนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มายืนตรงนี้ ขอบคุณทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับเซเทียตาเจีย
ขอบคุณครับพีท วสุธรครับเรียนเชิญอยู่ต่อเลยและขอเชิญคุณพันธวัฒน์นาควิสุทธ์ครับ ผู้บริหารบริษัท Lottery Plus จำกัด ได้เกียรติถ่ายภาพกับ พีทนะฮะนักแสดงหนุ่มหล่อขวัญใจแฟนๆกับบทบาทที่หลากหลายครับ เห็นกันไปแล้วกับเสน่ห์และก็ฝีมือการแสดงที่โดดเด่นทุกบทบาท เป็นที่รักของแฟนๆนะฮะเสียงนี่คือกระหึ่มมากในฮอลล์นี้ ยินดีด้วยมากๆครับ และขอขอบคุณคุณพันธวัฒน์ครับ พีท วสุธรครับ ขอบคุณครับ